เกสมาบอกต่อความคุ้มอีกแล้วค่ะทุกคน กับแคมเปญราคาช็อคแห่งปีจากปริญสิริลดแรงถึง
เขา
หกแสนจากราคา
น่ะ
สองจุดห้าเก้า พิเศษเหลือ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านราคาจึ้งๆ
ลา
วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้น
กับแบบบ้านซัมเมอร์
ที่โครงการ ซิตี้เซนส์ วงแหวนลำลูกกาคลอง ห้า ข้างในเปิดมาก็จะเป็นโซน Living ที่เชื่อมต่อไปกับโซนทานอาหาร ให้ความรู้สึกที่โปร่งโล่งกว้างสบายแล้วก็ไม่อึดอัดเลยทุกคน เพราะเขาอะดีไซน์ฝ้าเพดานมาสูงมาก คือนั่งเล่นนอนเล่นได้ทั้งวันเลยโซนเนี้ยมาคือพื้นที่รองรับครัวและโซนซักล้างเขาลงเสาเข็มลึกเท่าตัวบ้านเลยไม่ต้องห่วงเรื่องการทรุดตัวเลยส่วนโซนที่ถูกใจเกณฑ์และเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือ
ถัด ส่วน
ไอ ที Corner ซึ่งเป็นมุมนั่งทำงานแบบ feel work from home ส่วนตัวแบบเก๋ๆนั่งมองวิวไปทำงานไปทั้งสงบแล้วก็แบบเพลินมาก อันนี้เกณฑ์ให้ สิบ เต็มเลย แล้วก็ขึ้นมาดูที่ห้องนอนชั้นบนกันบ้าง ที่เนี่ยเขาให้มา สาม ห้องเลย มาเริ่มที่ห้องนอน master ก่อน ที่เนี่ยเน้นกว้างแบบสบายจริงๆ วางเตียงขนาดใหญ่แบบเนี้ยทุกคนยังไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะ ส่วนหน้าต่างจะเป็นแบบ full window แบบเนี้ยรับแสงเข้าดีมากๆส่วนห้องนอน
ส่วน
สอง และ สาม เกณฑ์ว่าเลิศทั้งคู่จริงๆคือสามารถทำเป็นห้องทำงานหรือห้องดูหนังเพิ่มก็ยังได้จริงๆที่นี่เกณฑ์ว่าตอบโจทย์คนรุ่นใหม่สุดๆ
จริง เอา
คือมีมุม work from home ให้นั่งทำงานที่บ้าน
แถมทำเลก็ยังดีอีก
ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วน สถานีรถไฟฟ้า โรงพยาบาล โรงเรียนนานาชาติ หรือว่าห้างสรรพสินค้าต่างๆ ก็มีครบหมด ใครดูจบแล้วหลงรักน้องซัมเมอร์แบบเกสเนี่ย รีบติดต่อไปเยี่ยมชมโครงการได้เลยนะ ราคาพิเศษเนี่ย แค่แคมเปญนี้วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้นบอกว่าพลาดครั้งนี้ไม่คุ้มเท่านี้แล้วนะทุกคน
แอบ